สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมสวัสดียามเย็นนะครับผมก่อนอื่นเข้ามาขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับผม กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมวันนี้ผมมีกล้วยไม้ดินหรือกล้วยไม้หินอีกหนึ่งชนิด นะครับผมคือ กล้วยไม้ม้าวิ่ง ม้าวิ่งนะครับผมจากอีสานใต้นะครับผม นายพรานขุดมาให้ผมสวยมากและแบบสมบูรณ์มากๆครับผมคือมาแบบเป็นกอเลยนะครับผมกล้วยไม้มงคลตัวนี้นะครับผมชื่อว่ากล้วยไม้ม้าวิ่งนะครับผมเป็นกล้วยไม้มงคลนะฮะ ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมวัสดุปลูกก็จะเป็นดินนะครับผมผสมกาบมะพร้าวสับด้วยนิดนึงแล้วก็ผสมกับพวกหินนะครับผมเพราะกล้วยไม้พวกนี้เขาจะขึ้นตามซอกหินนะครับผมตามผานะฮะชอบแดดนะครับผมดอกจะเป็นสีอันนี้มาจากป่าของมุกดาหารนะครับผมจะเป็นสีเอ่อ สีชมพู สีม่วงแล้วก็สีเป็นสีขาวอันนี้ไปลุ้นดอกเอาจะมีประมาณสามสีนี้นะครับผมอีกสักพักหนึ่งเขาจะเริ่มแทงดอกแล้วนะครับผมถ้าได้กล้วยไม้ไปแบบกอแบบนี้นะครับผมและยังไม่แทงยอดคือยังไม่ตั้งท้องตอนนี้คือเอาออกไปยังไงก็ได้ชมดอกแน่นอนแล้วไม้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกอสวยมากครับผมดูเลยนะฮะ วันนี้ผมจะขายให้ถูกๆนะครับผมสำหรับกล้วยไม้ม้าวิ่งหนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง หนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมคือคุ้มมากๆนะครับผมกอนี้ก็ประมาณกิโลกว่านะครับผมใครรับสามกิโลวันนี้ผมคิดแค่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทรวมส่งเท่านั้นมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด งานกอสวยสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมใบการขนส่งมาอาจจะมีแตกหักบ้างเดี๋ยวน้องก็งอกขึ้นมาใหม่เพราะรากของน้องก็ยังเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนสวยอยู่และที่สำคัญคือเอาไปได้เห็นดอกแน่นอนเพราะว่าอีกสักพักเขาจะเริ่มแทงยอดแล้วครับผมสำหรับตัวมาวิ่งกับอ่าพวก มังกรนะครับผมลิ้นมังกรต่างๆดูสิฮะสวยมาก แค่เอาไปวางใส่กระถางก็ดูเก๋แล้วครับผมเป็นกล้วยไม้มงคลนะครับผมเชื่อว่าปลูกไว้หน้าบ้านเงินทองจะไหลมาเทมานะครับผมเป็นการปรับฮวงจุ้ยอีกหนึ่งชนิดด้วยการใช้ต้นไม้นะครับผม เรียกว่าม้าวิ่งนะครับผมชื่อเป็นมงคลนะดูสิฮะแต่ละกอเหมือนคล้ายๆบอนไซเลยครับผมคือสวยมากนะฮะสวยมากๆหนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมใครรับสามกิโลวันนี้ผมคิดแค่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมกล้วยไม้ดินตระกูลรองเท้านารีต่างๆนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังเพราะงานมาสวยเก็บเมื่อวานนี้ส่งมา เก็บเก็บเมื่อวานนี้นายพรานก็ส่งมาให้ผมเลยนะครับผมงานเป็นกอสวยมากๆ และก็คือชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมตัวนี้เป็นงานกอเลยนะครับเอาไปปุ๊บวางใส่กระถางสวยเลย เพราะ body เขาสวยนะ เหมือนแบบ เขาเหมือนแบบบอนไซเลยอะครับผมคือรากเขาสวยสมบูรณ์มากนะฮะไม้พวกนี้จะขึ้นตามซอกหินนะครับผมตามหน้าผานะครับผมวัสดุปลูกก็ใช้ดินหรือหินอ่าหินภูเขาไฟก็ได้หรืออิฐมอญทุบนะครับผมใส่พวกหินนะเยอะๆหน่อยนะครับผมพวกอิฐมอญทุบ พวกเศษวัสดุอ่าที่เป็นอิฐอิฐมอญทุบพวกเนี้ยเยอะๆหน่อยนะฮะเขาชอบแล้วก็ อ่าเอาเป็นไม้รากอากาศด้วยก็ได้ปลูกใส่กระถางไม่ใส่วัสดุปลูกอะไรเลยก็ได้น้องก็ติดเหมือนกันหรือใส่เฉพาะกาบมะพร้าวสับก็ได้นะครับผมอันนี้น้องปลูกได้หลายอย่างเลยนะฮะสวยมากครับผมดูสิครับดอกนะครับผมดอกจะขึ้นเป็นช่อแทงขึ้นมาเลยถ้าได้ไม้กอไปแบบนี้ยิ่งจะเป็นช่อขึ้นมาสวยนะใครสนใจหนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผมสำหรับ สามกิโลวันนี้ผมจะให้พิเศษเลย หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เหมือนบอนไซเลยครับสวยมากนะฮะโทรมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ไม้มีมาตลอดนะครับผมแต่ถ้าเอาไปช่วงนี้นะครับผมคุณจะได้จะเห็นดอกแน่นอนเพราะ ดอกเขายังไม่ท้องขึ้นมาแต่สักพักเขาจะออกดอกแต่ถ้าไม้ตั้งท้องมาเอาไปมาในการขนส่งอ่ะมันแตกหักเสียหายมันฝ่อนะฮะอันนี้งานเก็บมาแบบสมบูรณ์มากนะฮะใครสนใจโทรมา add ไลน์มานะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะสำหรับกล้วยไม้มงคลปรับฮวงจุ้ยนะฮะเอื้องม้าวิ่งนะครับผมชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปลูกกลางแดดเลยก็ได้เพราะไม้ตัวนี้เกิดตามหินนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาอ่าหาผมอ่าถึงน้องหมานะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ